สวัสดีครับ พี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินโอ้ยมาเล่นบ้านพ่อหัดมื้อแรกอะ ฝนตกเลยนะครับ พี่น้อง พูดอ่ะ ฝนฟ้าบ้านแพง โอ้ยยังวะ นะครับ อากาศ ครึ้มมาเลย พูดอ่ะนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ มาจากกินก๋วยเตี๋ยว นะครับ มาจากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลย แวะมา เล่นบ้านพ่อหัดนะครับ พี่น้องครับ แต่พ่อหัดกับบ่อยู่ นะครับ เราไปธุระ มาเจอก็มาเจอช่างเอา อีกบ้านนี้ ช่างอุ้ม เป็นยังไงนี่โอ้ย ซ่อมรถ เปิดเบิ่งฮอดอัน YouTube การซ่อมรถ นะครับ พี่น้องบรรยากาศก็ดีๆเลย เอาแม่สวัสดีครับ เอาอีพ่อไปใช่ล่ะพ่อไปธุระ โอ้ไปธุระ นะครับ พี่น้องโอ้บรรยากาศ สร้างไง นะครับ พี่น้องฝนตก นะครับคลิปนี้ มาเล่นบ้านพ่อหัดนะครับ พี่น้อง พ่อหัดจะมาอยู่นะครับ ฝนก็ตก พร่ำพร่ำเมื่อครับพี่น้อง ถือว่าฝนดีนะครับบ้านแพง โอ้ตกลงมาคักๆมื้อออดิชั่นยายตกเด้อ มื้อนี้ก็ตกลงมาคักๆรวดนะครับพี่น้องครับฝนดีเลย นะครับ พี่น้องครับถือว่าเป็นฝนวันแรกเลย นะครับ พี่น้อง กามาเล่นบ้านพ่อหัดนะครับ พี่น้องครับ บ้านพ่อหัดก็อยู่ในบ้านแพง ตรงข้ามกับร้านค้านี่แหละครับ พี่น้องก็เลยแวะเข้ามานะครับ ก็เลยเข้ามาพอดีโอ้ยเข้าไปกับพี่พ่อกันนะ พอดี พ่อหัดเราก็บ่อยู่เราก็ว่าไปไทยไปหน้า ช่วงนี้ช่วงฤดู นะครับช่วงฤดูเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ นะครับ พี่น้องก็มาทักทาย นะครับ ไปใช้บ่ได้แล้วฝนตกแล้วทางพี่น้องนะครับ ว่าสิไปสำนักงานก็ ถ้าฝนเซาก่อน นะครับก็คลิปนี้สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เอา ฝนช่วงฝนเซาก่อนจังสิ ฝนช่วงฝนเซาจังสิกลับสำนักงานนะครับ ไปเฮ็ดงานต่อ นะครับออดิชั่นเฮ็ดเวทีออดิชั่นก็เฮ็ดแปะ เวทีก็เฮ็ดแปะเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับพี่น้องเวทีออดิชั่นก็ทาจ้าน แมวโทมามาติด ฉาก นะครับพี่น้องครับทาแมวโทมามาติดฉาก ก็สิแล้วแล้วมื้ออื่นผู้ใดเรียนเชิญเด้อวันที่12นะครับคือมื้ออื่นออดิชั่นหมอลำเพชรลำเพลินออดิชั่นนางเอกพระเอก นะครับก็เรียนเชิญมาเด้อผู้ใดซุ่มเสียงดี นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็น้องอุ้มนะครับพอ ลูกพ่อหัด นะครับ ซ่อมรถนะครับพี่น้อง ฝนตกดีฮะตกแห้งมาแล้วพี่น้องฝน แต่ใช้บ่ได้ละเสียว่าติดฝนแล้ว นะครับมาบ้านพ่อหัด ติดฝนแล้ว ตกลงมาโลดมือนี่ตกลงมาคักๆโลดนะครับ มืออื่นจังบ่ได้ตกอีกนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินเนี่ยนะครับพี่น้องครับ สำหรับไลฟ์สดคลิปนี้ก็สิพาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับมากับความชุ่มฉ่ำนะครับคลิปนี้มากับความชุ่มฉ่ำนะครับฝนตกแห้งครับพี่น้อง ฝนมันกันมาหลายมืออยู่ดอกฝนก็ได้ พูดนะครับ สมกันสมมันนั้นมาหลายมือแล้วนะครับ โอ้ แล้วพี่น้องก็มาเยี่ยมมายาม นะครับพ่อหัด นี่ละ แล้วเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปธุระนะครับพี่น้อง ฝนก็ตก พรำพรำ นะครับ ฝนก็ตกพรำพรำ ใกล้ฮอดมื้ออื่นแล้วพี่น้องโอ้มาออดิชั่นเด้อ พ่อเอกนางเอกผู้ใดมารับรองเพิ่นรับเบิดนะครับพี่น้องครับเปิดโอกาสให้ท่านแล้วนะครับ เพียงแค่ท่านก็มาสมัครได้เลยนะครับ บ่อึดมื้ออื่นถือว่าเปิดบุฟเฟ่เลยนะครับของอยู่ของกินนะครับพี่น้องก็ มากินข้าวอยู่สำนักงานก็ได้เด้อผู้ใดท่านได้กินข้าวกินน้ำมื้ออื่นนะครับศิลปิน นะครับเพราะว่าที่เป็นผู้ปกครองว่าที่เป็นเอา พ่อแม่มานำก็ได้ นะครับพี่น้องไม่กินข้าว อยู่ในสำนักงานนะครับพี่น้องครับเพิ่นมีอยู่ในกินหลายตัวนะครับพ่อแม่แม่ FC เพิ่นก็ สนับสนุนมาหลายคนอยู่นะครับพี่น้องรอติดตาม ไปทางคุณล่ะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นำออดิชั่นนะครับออดิชั่นหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ซีซั่น5นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเปิดโอกาสนะครับพี่น้องผู้ใดซุ่มเสียงดีนะครับ มักในด้านเสียงร้องเสียงลำ นะครับ ถ้าผู้ใดมีนะครับประสบการณ์ก็พิจารณาเป็นพิเศษนะครับพี่น้องครับ ออดิชั่นหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับโอกาสมาฮอดแล้วอย่าลืม มาเป็นครัวเดียวกันนะครับพี่น้องมาสัมผัสเบิ่งนะครับปีแรก2 ปีนะครับ ถ้า เป็นไปได้ก็ อยู่ไปตลอดเลยนะครับพี่น้องครับมาเด้อมาออดิชั่นเบิ่งนะครับมาเป็นค่ายเดียวกันกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พ่อแม่แม่ก็ถ่ายอยู่ สำนักงานนี่แหละพี่น้องผู้ใดก็ ถ้าผู้ใด บ่มั่นใจก็ โทรมาถามก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะทักไปที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินก็ได้นะครับอยากสอบถาม เบื้องต้นนะครับก็ทักไปถามเพิ่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับพี่น้องก็ติดฝนนี่แหละ ติดฝนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ นั่นงุ่มนะครับพี่น้อง งุ่ม ในบ้านแพงนะครับพี่น้องอยู่ในบ้านแพงเลย นะครับจะเป็นประมาณนี้ นะครับติดฝนฝนก็ตกแห้งแห้งเริ่มแห้งแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวจังมาพบกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ